มาน้องมิ้นมาเที่ยววัดถ้ำแสงธรรม เป็นวัดที่เฮ็ดอยู่ภูครับเนี่ย อ้าวหยุด นี่กางเกงข้างหลังนี่ข้างหลังข้างหลัง นี่ทางขึ้นครับนี่วัดถ้ำแสงธรรม อำเภอสีชมพู เดินขึ้นบันไดครับ เออ มันชันอยู่ จะขันบุนะครับบ่บันไดหรอกมั้ง ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่อุ้มแล้วเนาะ จะให้พ่ออุ้มวะนี่ไหม อุ้มขึ้นบันไดก็ตายเสียแล้วพ่อ เป็นภูภูเขาหินปูนครับแถวนี้ ชายแดนระหว่างขอนแก่นกับเมืองเลย ติดติดกับพู้นครับหานกเข้า วัดอันนี้
ทำไมมันเยอะจัง
อยู่ใกล้กับดงลาน วัดป่าถ้ำแสงธรรม โอ้บรรยากาศเย็นดีครับ บันไดสั้นเติบอยู่ครับ ผู้เฒ่าก็ที่ปวดขาอยู่นี่ นี่สิอยู่ อยู่เทิงอาคารแล้วครับนี่เราเพิ่นสร้างอาคารขึ้นไปอีกอยู่ครับ นี่อาคารเพิ่นสิสร้างใหม่รอยพระพุทธบาท บันไดสองร้อยสี่สิบสองขั้นโอ้ครับ ขึ้นไปพุ่นอีกโอ้ผู้เฒ่ามานี่เมียอยู่ครับ หลายขั้นเติบนี่ไปไหว้ในถ้ำครับมีโยนเหรียญทำบุญครับ ขึ้นบันได นี่เป็นวิวด้านล่างครับ
อะไร
ผู้ใดรูปดังผู้นั้น อธิษฐานได้ครับ อธิษฐานว่าอยากได้หยังก็อธิษฐานกำลัง
บอกขึ้นมาเถอะ ไปเพื่อนมาไหม เพราะเขาพี่หรือเปล่าเพื่อน
นี่อยู่ในถ้ำครับนี่ นี่เป็นภายในถ้ำ